หน่วยที่ แปด นวัตกรรมสำหรับธุรกิจดิจิทัล รายวิชาธุรกิจดิจิทัล สาระการเรียนรู้ในหน่วยที่ แปด จะประกอบด้วยความหมายของนวัตกรรมสำหรับธุรกิจดิจิทัล ข้อดีของการสร้างนวัตกรรมสำหรับธุรกิจดิจิทัล องค์ประกอบของนวัตกรรมสำหรับธุรกิจดิจิทัล ประเภทของการออกแบบนวัตกรรมสำหรับธุรกิจดิจิทัล กระบวนการคิดเชิงออกแบบนวัตกรรมสำหรับธุรกิจดิจิทัล ห้า หก ตัวอย่างนวัตกรรมสำหรับธุรกิจดิจิทัล ความหมายของนวัตกรรมสำหรับธุรกิจดิจิทัล นวัตกรรมสำหรับธุรกิจดิจิทัล Digital Business Innovation ก็คือสินค้าหรือบริการใหม่ๆที่เกิดจากการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีต่างๆเพื่อตอบสนองพฤติกรรมและความต้องการของผู้บริโภคที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาจึงก่อให้เกิดธุรกิจใหม่ที่ยังไม่เคยมีมาก่อน สิ่งที่ทำให้เป็นนวัตกรรมสำหรับธุรกิจดิจิทัลจะต้องมีส่วนสำคัญดังนี้ หนึ่ง นวัตกรรมนั้นจะต้องมีองค์ความรู้หรือความคิดที่ว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นใช้งานง่ายมากขึ้น และมีความประหยัดขึ้นเป็นต้น สอง นวัตกรรมนั้นจะต้องสร้างจากแนวคิดใหม่ ต้องเป็นสิ่งที่คนอื่นยังไม่เคยทำมาก่อนหรือเป็นสิ่งที่มีความสามารถมากกว่า สาม นวัตกรรมเมื่อมีความแปลกใหม่แล้วที่สำคัญก็คือจะต้องสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริง จะเป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันหรือประโยชน์ต่อชุมชนสังคมก็ได้ สี่ นวัตกรรมที่คิดค้นขึ้นมานั้นต้องมีโอกาสที่จะพัฒนาหรือนำไปต่อยอดได้ ไม่ว่าจะเป็นการต่อยอดทางธุรกิจหรือต่อยอดในการนำไปใช้งานข้อดีของการสร้างนวัตกรรมสำหรับธุรกิจดิจิทัล หนึ่ง การสร้างนวัตกรรมโมเดลธุรกิจดิจิทัลจะทำให้สินค้าหรือบริการนั้นเกิดความแตกต่างได้อย่างโดดเด่น สอง นวัตกรรมโมเดลธุรกิจดิจิทัลสามารถช่วยเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดที่เพิ่มมากขึ้นให้กับเราและยังจะช่วยมีกำไรที่เพิ่มขึ้นได้อีกด้วย สาม สามารถปรับปรุงกระบวนการขายให้มีการกระชับได้มากยิ่งขึ้น สี่ ทำให้การดำเนินธุรกิจมีความรวดเร็วมากขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถลดค่าใช้จ่ายและความผิดพลาดได้ องค์ประกอบของนวัตกรรมสำหรับธุรกิจดิจิทัล หนึ่ง แพลตฟอร์มออนไลน์ สอง กลยุทธ์ธุรกิจ สาม ความสัมพันธ์ สี่ ข้อมูลและเทคโนโลยี ห้า การจัดการธุรกิจ ประเภทของการออกแบบนวัตกรรมสำหรับธุรกิจดิจิทัล หนึ่ง นวัตกรรมการสื่อสารที่มีความเร็วและคุณภาพสูงมาก สอง นวัตกรรมเกี่ยวกับอุปกรณ์เคลื่อนที่เพื่อการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบทุกที่ทุกเวลา สาม นวัตกรรมการประมวลผลบนกลุ่มเมฆ สี่ นวัตกรรมการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ ห้า นวัตกรรมการเชื่อมต่อของสรรพสิ่ง หก นวัตกรรมการพิมพ์สามมิติ เจ็ด นวัตกรรมด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ แปด หุ่นยนต์ เก้า ปัญญาประดิษฐ์ กระบวนการคิดเชิงออกแบบนวัตกรรมสำหรับธุรกิจดิจิทัล การทำความเข้าใจในขั้นตอนการคิดเชิงออกแบบ Design Thinking Process มีหลักการที่จะสามารถทำให้ลำดับการปฏิบัติการ ตลอดจนรู้วิธีคิดและกระบวนการในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ไปจนถึงสามารถสร้างนวัตกรรมสำหรับธุรกิจดิจิทัลหรือผลลัพธ์ออกมาเพื่อตอบโจทย์ที่ต้องการได้ ซึ่งกระบวนการของการคิดเชิงการออกแบบนวัตกรรมสำหรับธุรกิจดิจิทัล มีอยู่ ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การทำความเข้าใจ สอง การกำหนดปัญหา สาม การสร้างความคิดในการแก้ปัญหา สี่ การจำลอง ตัวอย่างนวัตกรรมสำหรับธุรกิจดิจิทัล หนึ่ง นวัตกรรมเพื่อช่วยในการจัดการและพัฒนาระบบภายในองค์กร เช่น Profit Model Core Process สอง นวัตกรรมเพื่อช่วยพัฒนาประสบการณ์การส่งมอบสินค้าและบริการให้กับลูกค้า เช่นการบริการ ช่องทาง จบหน่วยที่ แปด นวัตกรรมสำหรับธุรกิจดิจิทัล รายวิชาธุรกิจดิจิทัล ดูเรียนเพิ่มเติมในหนังสือ พร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วย และฝึกปฏิบัติในใบงาน และก็จะมีวิดีโอ ประกอบเสริมให้นะครับ